ตอนที่ 231 ความสิ้นหวัง ไปกันเถอะออกจากถิ่นทุรกันดารกันเถอะอูเจอตงมองไปที่ครูประจำเมืองเช่นเดียวกับเจ้าสุนัขสีดำและลูลูแล้วพาพวกเขาไปที่ชายแดนป่าและลอยไปทางตงเฉิงอย่างรวดเร็ว ตงเฉิงในเวลานี้มีหมอกสีดำลึกลับลงมาดูเหมือนจะมีบางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวอยู่ในหมอกสีดำไม่มีใครรู้ว่ามันคืออะไรมีเสียงหึ่งในหมอกสีดำและความหวาดกลัวมีอยู่ทุกคนทุกแห่งในโลก ภาพนี้ไม่มีใครรู้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในนั้นแต่ก็รู้สึกไม่ง่ายเสมอไป นั่นคืออะไรมีคนถามด้วยความประหลาดใจ ข้าไม่รู้ข้าแค่คิดว่ามันน่ากลัวอีกคนกล่าว ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรมันไม่ใช่กงการของเราแม้ว่าเราจะเจอเรื่องน่าสะพรึงกลัวเราก็ทำได้แต่หนีออกไปเร็วเข้ามีคนแนะนำมา นี่อาจจะเป็นการมาถึงของเหล่าทวยเทพมีคนถามว่ามีคำกล่าวกันว่าเทพเจ้าในสมัยโบราณสืบเชื้อสายมาจากสมัยโบราณฆ่ามนุษย์ทั้งหมดและยึดครองอาณาจักรของมนุษย์ พวกเขาพิชิตโลกทั้งโลกด้วยวิธีการอันทรงพลังของพวกเขาเองเมื่อสิ้นสุดสงครามโบราณมีคนโบราณบางคนเหล่าเทพถูกกำจัดไปแล้วแต่ยังมีอยู่บ้างบางทีพวกเขาต้องการใช้หัวเทพและเวทมนต์เพื่อเข้าสู่ยุคโบราณใช่ไหมข้าคิดว่าไม่ควรเพราะยุคโบราณได้ผ่านพ้นไปมากเกินไปแล้วหลังจากผ่านไปนานหัวเทพและเวทมนต์ในปัจจุบันไม่เหมาะสำหรับการใช้งานเลย นั่นก็จริงของเจ้าแต่มีอะไรอยู่ในนั้นทำไมข้ารู้สึกไม่สบายใจขนาดนี้มีคนถามอย่างกังวล ข้าคิดว่ามันคงเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวแน่ๆใช่ไหม หมอกสีดำปกคลุมและส่งเสียงหึ่งๆตลอดเวลาและโลกก็เต็มไปด้วยออร่าที่น่าสะพรึงกลัวใจกลางหมอกสีดำดูเหมือนจะมีบางอย่างที่น่าสะพรึงกลัว หมอกสีดำเหล่านี้คืออะไรกันแน่มีคนถามด้วยความประหลาดใจสิ่งเหล่านี้ทำให้พวกเขารู้สึกอึดอัดมากและมีขนทั่วร่างกายราวกับว่ามีบางอย่างกำลังจะออกมา สัตว์ประหลาดในหมอกสีดำดูเหมือนจะได้ยินประโยคนี้และทันใดนั้นก็ส่งเสียงที่รุนแรง นี่มันอะไรกันเนี่ยมันทำให้คนกลัวตายมีคนกรีดร้อง อย่ากลัวเลยแต่มันน่าขยะแขยงมีคนพูดอย่างใจเย็นและเขาก็ตกใจกับเสียงจากหมอกดำอย่ากังวลเราทุกคนระวัง ผู้ฝึกฝนจากทุกสาขาอาชีพในตงเฉิงจ้องมองไปที่ท้องฟ้าหมอกสีดำและมีความคิดที่แตกต่างกันพวกเขาไม่รู้ว่าจู่ๆสิ่งเหล่านี้ก็ปรากฏขึ้นมาได้อย่างไรแต่พวกเขารู้สึกว่ามันมากเกินไปสิ่งนี้ดูเหมือนจะแสดงให้พวกเขาเห็นและพยายามยั่วยุพวกเขาพวกเขาก็เหมือนกัน มหาอำนาจส่วนใหญ่มีความรู้สึกไม่ดี พึมพำ เหมือนฝูงผึ้งส่งเสียงหึ่งหึ่งเสียงพันกันอยู่ในหมอกดำเสียงทำให้หัวคนหึ่งฟังดูน่าตื่นเต้นจริงๆและรู้สึกแย่มาก ทันใดนั้นเถาวัลย์ก็ร่วงหล่นลงมาจากหมอกสีดำเหมือนกับสายฝนพวกมันยังคงร่วงหล่นลงมาที่พื้น เถาวัลย์เหล่านี้ไม่มีอะไรนอกจากการเปลี่ยนแปลงของสัตว์ประหลาดที่น่าสะพรึงกลัวเหล่านั้นพวกเขายังคงเต้นรำและทำเสียงฮัมเพลงต่อไปเสียงเหล่านี้ไม่ได้มาจากทั่วทุกมุมแต่ติดตามพวกเขาโดยปีนจากพื้นดินสู่ท้องฟ้า มีหมอกสีดำมากเกินไปและเถาวัลย์นับแสนรำอยู่ในสีดำหนาแน่นและพวกเขาไม่สามารถมองเห็นขอบได้ในทันทีเหมือนกับเมฆดำซึ่งทำให้พวกเขารู้สึกไม่สบายใจอย่างมาก นี่มันการต่อสู้ที่เลวร้ายอะไรเช่นนี้การต่อสู้ครั้งใหญ่เช่นนี้เจ้าอยากจะฆ่าผู้ฝึกทั้งหมดหรือไม่ เราจะทำอย่างไรสิ่งเหล่านี้ดูเหมือนจะมุ่งเป้าไปที่มีคนถาม กลับไปที่สำนักก่อนแล้วบอกผู้อาวุโสให้พวกเขาส่งคนไปแก้ไขปัญหานี้มีคนแนะนำว่าหากเป็นเพียงความเป็นศัตรูกันอย่างแท้จริงพวกเขาจะไม่กลัวเลยท้ายที่สุดพวกเขาต่างก็มีความแข็งแกร่งแต่มีหลายอย่างมารวมตัวกันเพื่อโจมตีพวกเขาพวกเขาไม่กล้าที่จะสนใจเรื่องใหญ่ ตูม ระหว่างสวรรค์และโลกมีคลื่นสั่นสะเทือนและตรงเฉิงทั้งหมดสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงราวกับว่าท้องฟ้าพังทลายลงในขณะนี้สายตาของทุกคนจับจ้องไปที่ทิศทางของตงเฉิง เกิดอะไรขึ้นผู้ฝึกหัดถามด้วยความหวาดกลัว นี่ไม่ใช่การสั่นสะเทือนธรรมดานี่คือสิ่งที่ชนกันจากท้องฟ้าผู้ฝึกฝนหนุ่มพูดด้วยใบหน้าซีเซียวข้าไม่เคยได้ยินเรื่องที่สามารถชนกันในท้องฟ้าได้ มีสัตว์ที่น่ากลัวมาโจมตีเราหรือเปล่า เกิดอาการช็อกอีกครั้งคราวนี้รุนแรงกว่าเดิมทุกคนสัมผัสได้ถึงความตกใจที่รุนแรงราวกับว่ามันจะทำลายทุกสิ่งในโลกความตกใจนี้ส่งผลกระทบต่อคนทั้งโลกด้วยซ้ำอะมันเจ็บผู้ฝึกตะโกนว่าสิ่งนี้รุนแรงเกินไปกลับไปกันเถอะ ทุกคนรีบวิ่งถอยหลัง แต่พวกเขาลืมไปว่าได้บินไปบนท้องฟ้าเป็นระยะทางหนึ่งแล้วและมันเป็นไปไม่ได้ที่จะล่าถอยในระยะทางสั้นๆเช่นนั้น ดังนั้นร่างกายของพวกเขาจึงสูญเสียการควบคุมไปครึ่งทางล้มลงและความเร็วก็เร็วขึ้นเรื่อยๆช่วยด้วยมีคนตะโกนว่าช่วยด้วย แต่ที่นี่อยู่บนท้องฟ้าไม่มีใครจะฟังเสียงร้องขอความช่วยเหลือของพวกเขาทำได้เพียงรอความตายของตัวเองอย่างสิ้นหวังหรือไม่ก็ถูกกลืนหายไปด้วยความตกใจ นี่เมื่อเห็นร่างของพวกเขาล้มลงผู้ฝึกกลุ่มหนึ่งก็ตะโกนด้วยความหวาดกลัวแต่สถานการณ์ปัจจุบันของพวกเขาไม่อนุญาตให้พวกเขาเปลี่ยนร่างกายและร่างกายของพวกเขายังคงล้มลงด้วยความเร็วสูง ตูม ในที่สุดก็มีคนล้มลงกับพื้นร่างของพวกเขากระแทกพื้นและเสียงคำรามก็ดังออกมานี่คือเสียงของเนื้อหนังและพื้นแข็งที่ปะทะกัน คนเหล่านี้ล้มลงกับพื้นทีละคนร้อยคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวดไม่เพียงแต่ผิวหนังของพวกเขาถูกกระแทกด้วยพื้นแข็งเท่านั้นแต่กระดูกบางส่วนของพวกเขายังแตกเป็นเสี่ยงๆอีกด้วยผู้คนต่างหวาดกลัว วิ่ง ช่วยด้วย วูข้ายังไม่อยากตาย อย่าฆ่าข้า ในไม่ช้าพวกเขาก็ตกใจกับเสียงที่น่าตกใจนี้พวกเขาล้วนเป็นคนธรรมดาและไม่สามารถต้านทานความตกใจได้เลยและในไม่ช้าพวกเขาก็รู้สึกถึงอันตรายถึงชีวิต ตูม ตูม บ้างก็ถูกเขย่าเป็นชิ้นๆบ้างก็ถูกเขย่าจนกลายเป็นศพและบ้างก็ตกตะลึง หนี มีคนตะโกนอย่างเมามันและรีบไปที่ภูเขาที่อยู่ห่างไกลเนื่องจากมีภูเขาใหญ่อยู่ที่นั่นและพวกเขาหวังว่าจะหลีกเลี่ยงแรงกระแทกอันทรงพลังบนภูเขานี้ได้ ไม่ต้องการอย่าวิ่ง ช่วยด้วย มีคนตะโกนอย่างดุเดือดและรีบวิ่งไปที่ภูเขาอันห่างไกลบ้างก็บินไปไกลกว่าซึ่งมีต้นไม้น้อยและหลีกเลี่ยงได้ง่ายกว่า ตูม มีคนได้รับบาดเจ็บจากแรงกระแทกร่างกายสั่นสะเทือนและกระเด็นออกไปและล้มลงกับพื้นอย่างแรงหน้าอกของเขาถูกกระแทกด้วยแรงกระแทกเลือดพุ่งออกมาและดูน่าสังเวชมาก พัฟ ผู้ฝึกฝนไม่สามารถทนต่อความเจ็บปวดได้เขากระอักเลือดออกมาเต็มปากและหมดสติไปขาของเขาหักและร่างกายของเขาไม่สามารถขยับได้ บางคนตกใจและหัวระเบิดแต่พวกเขาไม่ตายทันทีพวกเขายังคงตื่นอยู่พวกเขายังหายใจและยังมีชีวิตอยู่ อย่างไรก็ตามสถานการณ์ปัจจุบันของพวกเขาน่ากลัวยิ่งกว่าความตายและวิญญาณของพวกเขาก็ถูกโจมตีอย่างรุนแรงและพวกเขาอาจไม่สามารถฟื้นตัวได้สักระยะหนึ่ง หลังจากที่มีคนดิ้นรนบนพื้นอยู่ครู่หนึ่งเขาก็ล้มลงใบหน้าของเขาซีดร่างกายของเขากระตุกและเขาสูญเสียพลังทั้งหมด อะไร ไม่ข้าไม่ยอมข้าไม่อยากตายแบบนี้ ผู้ฝึกหัดบางคนคำรามอย่างไม่เต็มใจและพวกเขาต้องการที่จะลุกขึ้นยืนอีกครั้งแต่พวกเขาพบว่าร่างกายดูเหมือนจะไม่เชื่อฟังเลยไม่ว่าพวกเขาจะพยายามหนักแค่ไหนร่างกายก็ยังไม่สามารถทะยืนอขึ้นได้ ในท้ายที่สุดหัวของพวกเขาก็กลิ้งลงไปที่พื้นและอัจฉริยะรุ่นหนึ่งก็ล้มลง อา มีคนตะโกนดังลั่นเขาไม่คืนดีเขาอยากจะรีบออกไปแต่ร่างกายปัจจุบันของเขากลับไม่ยอมให้เขาทำเช่นนั้น พัฟมีคนตกตะลึงและสลบไปโดยตรง มีคนไม่สามารถทนต่อแรงกระแทกที่รุนแรงเช่นนี้ได้และร่างกายก็ระเบิดโดยตรงและกลายเป็นผง หลายคนตกอยู่ในอันตรายและพวกเขาก็รีบเร่งไปข้างหน้าโดยหวังว่าจะซ่อนตัวอยู่ในภูเขา อย่างไรก็ตามบางคนโชคไม่ดีมากกว่าเมื่อพวกเขารีบไปที่ไหล่เขาความตกใจก็ตกลงมาจากท้องฟ้าและส่งร่างของพวกเขาปลิวไปข้างหลังศพของพวกเขาทุบกำแพงยอดเขาหลายลูก ผู้ฝึกกรีดร้องและร่างกายของเขาถูกทุบเป็นชิ้นๆโดยตรง ผู้ฝึกจำนวนมากถูกชนเสียชีวิตบนภูเขาและร่างกายของพวกเขาก็แตกกระจาย ในอีกทางหนึ่งงูยักษ์ก็รีบออกไปเช่นกันร่างกายของงูยักษ์ตัวนี้มีขนาดประมาณ2 เท่าของงูตัวอื่นๆหัวของมันถูกปกคลุมไปด้วยฟันแหลมคมปากของมันมีเขี้ยวที่แหลมและลำตัวของมันถูกปกคลุมไปด้วยเสื้อผ้าหางหนามีเกล็ดเต็มสองหางแต่ละหางมีหนามแหลมคมดูน่ากลัวมาก ผู้ฝึกฝนโบกมือและตบงูยักษ์นี่เป็นศิลปะการต่อสู้ที่เรียบง่ายมากถ้าเขาใช้แรงมากเกินไปแขนของเขาจะชาแต่การโจมตีง่ายๆนี้ได้ผลดีมากกับงูยักษ์ตัวนี้การดูนั้นไม่เพียงพอแต่ผู้ฝึกฝนสามารถบังคับให้งูยักษ์ล่าถอยได้ อย่างไรก็ตามตัวเขาเองถูกหางของงูยักษ์ฟาดและคนทั้งคนก็บินขึ้นไปพ่นเลือดออกมาหลายครั้งในอากาศและทั้งคนก็พิการและเขาลุกขึ้นไม่ได้เลยด้วยซ้ำเมื่อเห็นสหายของพวกเขาถูกส่งไปการแสดงออกของผู้ฝึกหัดที่เหลือก็เปลี่ยนไปอย่างมากพวกเขารู้ว่าสถานการณ์ของพวกเขาไม่ดีและพวกเขาต้องการวิ่งหนีแต่ร่างกายของพวกเขาถูกสั่นสะเทือนด้วยแรงกระแทกและไม่สามารถขยับได้เขาคงอยู่อย่างเฉื่อยชากลางอากาศไม่ขยับเขยื้อน หวือหวือ ในเวลานี้เสียงลมพัดมาและแสงสีดำหลายร้อยดวงก็พุ่งออกมาแสงสีดำเหล่านี้เร็วมากและพวกมันก็พุ่งเข้าไปในร่างของผู้ฝึกหัดในทันที ผู้ฝึกฝนเหล่านั้นกรีดร้องผิวหนังและกระดูกของพวกเขาถูกพุ่งทะลุและกล้ามเนื้อและกระดูกของผู้ฝึกฝนบางส่วนก็หักและร่างกายของพวกเขาก็กลายเป็นหมอกเลือด พัฟ ร่างของผู้ฝึกถูกพุ่งเข้าตะแกรงแล้วล้มลงกับพื้นเสียชีวิต แน่นอนว่าโชคของกลุ่มพวกเขาแย่มากและพวกเขาก็ถูกธนูปักที่หัวโดยตรง ผู้ฝึกฝนกรีดร้องอย่างน่าสังเวชขาของเขาถูกทุบจนกลายเป็นโคลนแต่เขาก็ยังคงพยายามอย่างเต็มที่เพื่อมุ่งหน้าไปยังชีพจรภูเขาที่อยู่ห่างไกล ท้องฟ้าพังทลายลงหินและเศษซากนับไม่ถ้วนล้มลงและโลกทั้งใบก็ตกอยู่ในความสับสนวุ่นวาย ไม่ใครบางคนกรีดร้องด้วยความสิ้นหวัง ไม่ข้าไม่คืนดีร่างบางตะโกนเสียงดังร่างกายสั่นสะท้านกลายเป็นฝนเลือด ไม่มีคนคำรามด้วยความรังเกียจร่างกายก็แตกสลายกลายเป็นฝนเลือดแต่เขายังไม่ตายแค่เปลี่ยนมันเป็นเพียงกองเลือด เขาไม่ยอมอยากลุกขึ้นปีนขึ้นไปหนีต่อไปหนีจากเทือกเขานี้แต่เขาทำไม่ได้ร่างกายขยับไม่ได้เลยยากที่เขาจะยอมได้ลุกขึ้นมาเขาขยับตัวไม่ได้เลย เขาต้องการหลบหนีแต่ในหุบเขาแรงกระแทกขนาดใหญ่ยังคงสั่นไหวภูเขาสั่นสะเทือนพังทลายทำลายล้าง ผู้ฝึกฝนตะโกนด้วยความโศกเศร้าและขุ่นเคืองร่างกายของเขาใหญ่ขึ้นเรื่อยๆพยายามหลบหนีจากหน้าผาพยายามหลบหนีจากเทือกเขานี้ ตูม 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 ร่างกายของเขาใหญ่ขึ้นเรื่อยๆร่างกายและในที่สุดเขาก็กลายเป็นเหมือนคนปกติอย่างไรก็ตามร่างของเขาสั่นและระเบิดกลายเป็นท้องฟ้าฝนตก รังสีของแสงกระพริบทีละดวงและเม็ดยาก็ปรากฏต่อหน้าทุกคน นี่คือยาศักดิ์สิทธิ์สำหรับการรักษาซึ่งสามารถช่วยให้เขารักษาบาดแผลได้อย่างรวดเร็วมีเสียงดังขึ้นเป็นชายชราถือยาศักดิ์สำหรับการรักษาทีละก้าวไปยังกลุ่มที่อยู่ตรงหน้าผู้คน ข้าไม่ต้องการยารักษาศักดิ์สิทธิ์ผู้ฝึกฝนพูดด้วยความโกรธใบหน้าของเขาแดงก่ำดวงตาของเขาเต็มไปด้วยเปลวไฟสีแดงและรัศมีอันน่าสะพรึงกลัวก็ปะทุออกมาจากร่างกายของเขาและดูเหมือนว่าเขาอาจจะโกรธเมื่อใดก็ได้ฆ่าคนกลุ่มนี้ซะ น้ำอมฤตสีทองปรากฏขึ้นข้างผู้ฝึกฝน เมื่อเห็นเม็ดยาสีทองดวงตาของผู้ฝึกฝนก็เป็นประกายแสดงความประหลาดใจเขารีบหยิบเม็ดยาแล้วกลืนลงไปจากนั้นนั่งคุกเข่าลง สถานการณ์ที่แตกต่างกันปรากฏขึ้นในทุกส่วนของตงเฉิงเถาวัลย์แห่งความว่างเปล่ากลืนกินมนุษย์บนพื้นดินสัตว์ป่าดุร้ายวิ่งอาละวาดและมหาอำนาจจากนอกอาณาเขตก็มาแข่งขันกันเพื่อชิงดินแดนอันอุดมสมบูรณ์ของตงเฉิง อูเจอตงเห็นเหตุการณ์ที่น่าสลดใจนี้ทันทีที่เขากลับมาการเปลี่ยนแปลงที่สั่นสะเทือนโลกเกิดขึ้นในทุกส่วนของตงเฉิงซึ่งไม่น่าเชื่อจริงๆเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นใครบอกได้บ้างใบหน้าของครูประจำเมืองค่อยๆแสดงสีหน้าตกตะลึงรู้สึกอย่างไรที่ตงเฉิงกำลังเผชิญกับวิกฤตการสูญพันธุ์ อูเจอตงมองดูท้องฟ้าแล้วพูดว่า ตงเฉิงมันจะเละเทะแล้ว จบตอนที่231